สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคน วันนี้มาพบกับมิตรพรในรายวิชา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ วันนี้มิตรพรก็มีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนดูเช่นเคยนะคะ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัย นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปวิดีโอกันเลย
การใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัย สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับเรื่องราวของไฟฟ้าในบ้าน หลังจากในครั้งที่แล้ว เราได้รู้จักกับเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทต่างๆ กันไปแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับวิธีการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัยกันค่ะ จากวิธีการผลิตพลังงานไฟฟ้าที่ได้กล่าวถึงไปแล้วนั้น จะเห็นได้ว่าในกระบวนการผลิตพลังงานไฟฟ้า เราต้องใช้พลังงานธรรมชาติ ทั้งที่เป็นแหล่งพลังงานหมุนเวียน และแหล่งพลังงานจำกัด มาเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ ดังนั้นเราจึงควรช่วยกันประหยัดพลังงานไฟฟ้า เพื่อเป็นการช่วยลดการใช้พลังงานในการผลิตพลังงานไฟฟ้าลงนะคะ มาดูกันค่ะ ว่าเราจะสามารถช่วยกันประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้อย่างไรบ้าง เริ่มจากเราควรถอดปลั๊กไฟทุกครั้งหลังจากการใช้งานค่ะ วิทยุหรือโทรทัศน์ เราก็ไม่ควรเปิดทิ้งไว้นะคะ เพราะจะทำให้สิ้นเปลืองไฟฟ้าค่ะ ส่วนการรีดผ้าก็ควรรีดครั้งละมากๆ เพื่อเป็นการประหยัดไฟค่ะ และเราก็ต้องไม่ลืมปิดสวิตช์ไฟทุกครั้งเมื่อใช้งานเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปมาดูวิธีการใช้ไฟฟ้าให้ปลอดภัยกันบ้างค่ะ
เริ่มจากไม่นำสิ่งของเช่น เหล็กหรือเข็มต่างๆ แหย่เข้าไปในเต้ารับ เพราะกระแสไฟฟ้าจะไหลเข้าสู่ร่างกายของเราได้ค่ะ
และน้องๆต้องไม่ลืมว่าเราจะต้องไม่จับหรือแตะต้องอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิด ขณะที่ตัวเปียกชื้นด้วยนะคะ เพราะกระแสไฟฟ้าอาจวิ่งเข้าสู่ร่างกายของเราได้ค่ะ
การต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายเครื่องจากเต้ารับเดียวกัน ก็อาจทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ
และถ้าหากน้องๆพบเห็นสายไฟขาดหรือชำรุด ก็ควรแจ้งผู้ปกครองให้ทราบทุกครั้งด้วยค่ะ
การใช้หลอดตะเกียบแทนหลอดไส้เป็นการช่วยประหยัดไฟฟ้าได้อย่างเหมาะสมค่ะ การใช้ปลั๊กพ่วงกับอุปกรณ์ไฟฟ้าหลายชนิดเป็นวิธีการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ผิดค่ะ การถอดปลั๊กเตารีดก่อนรีดเสร็จเล็กน้อยจะช่วยประหยัดไฟฟ้าเป็นวิธีที่ผิดนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ เราได้ทราบกันไปแล้วนะคะ ว่าการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด และการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยนั้นต้องทำยังไง น้องๆ อย่าลืมนำหลักการเหล่านี้ไปใช้กันนะคะ สวัสดีค่ะ
เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอกันจบแล้วนะคะ ภาระงานของนักเรียนในวันนี้ก็คือ ให้นักเรียนทำใบงานที่ 3 โดยให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่เป็นวิธีการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดค่ะ และใบงานที่ 4 ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่เป็นพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน หวังว่านักเรียนคงจะทำใบงานที่ 3 และใบงานที่ 4 เสร็จกันทุกคน สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ